คุณคะ อย่าโยกเก้าอี้ได้ไหมคะ
คุณอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมออกไปเอง
โบ๊ท
เดี๋ยวคุณไปรอผมข้างบนนะ เดี๋ยวผมตามไป
ฉันเคยมีแฟนเก่าอยู่คนนึง เขาเป็นคนดีมากๆเลยนะ แต่ แต่เขาดีกับคนอื่นมากเกินไป มันทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่ยอมคนง่ายแบบนี้ นี่ค่ะพี่
ได้ครับ ทั้งหมดร้อยหกสิบบาทครับ พี่ว่าเอาครบสองร้อยนะครับ โอเคครับสองร้อยพอดีครับ
สวยมากๆเลยค่ะ พี่คะ พี่ต้องไปต่อคิวข้างหลังนะคะ
เอาน่าน้อง เนี่ยขาพี่ก็ไม่ค่อยดี อีกอย่าง น้ำพวกนี้พี่ก็ไม่ค่อยอยากกินหรอก แต่ลูกชายที่บ้านนะสิ แกอยากกิน พี่ก็เลยต้องออกมาต่อคิวให้อ่ะ น้องก็ให้พี่แซงแซงคิวไปเหอะ มันไม่ทำให้น้องเสียเวลามากหรอก
ร้อนไหม
<laughs> ฮัลโหลครับ อะไรนะครับเอาเพิ่มอีกห้าแก้วเหรอครับ ได้ได้ได้ แต่พี่ต้องเพิ่มค่าส่งให้ผมนะครับ ดู ผมมาต่อคิวคนก็เยอะมากเลยอ่ะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่รีบโอนมาเลยนะ ครับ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 
นี่พี่ พี่รับจ้างซื้อของเหรอ ถ้าพี่ทำแบบนี้พี่ไปต่อคิวข้างหลังเลยนะ
เปล่านี่ใครว่าจ้างซื้อของ
ก็หนูได้ยินพี่คุยโทรศัพท์อะ พี่ไปอยู่ข้างหลังเลยนะ พี่จะมาแซงคิวแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วเนี่ยแกล้งขาพิการหรือเปล่า
นี่คุณ ปล่อยเขาไปเถอะ จะจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไมเนี่ย
ก็มันแซงคิวอะ คุณก็มาต่อคิวเหมือนกันนี่
เฮ้ย พอแล้วจะเอาอะไรกับพี่เขานักหนาไปปล่อยพี่เขาไปเถอะ
เออ ดูอย่างพ่อหนุ่มคนนี้สิ จิตใจดีพูดจาก็ดี เออ
เขาดีกับคนอื่น จนลืมไปว่าฉันก็คือแฟนของเขาเหมือนกัน ฮัลโหลค่ะแม่
เมย ตอนนี้พ่ออาการกำเริบอีกแล้ว ลูกอยู่ไหน แม่ใจคอไม่ดีเลยอะ
แม่ใจเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาลไหนอ่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปเลย
โรงพยาบาลเคพี รีบมานะลูก
ค่ะ คุณพ่อป่วยอีกแล้วอ่ะ
เมยคุณใจเย็นก่อนนะ คุณก็รู้นี่อาการของพ่อคุณอะสามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวสักพักก็คงดีขึ้นเองแหละคุณขึ้นไปทำงานเถอะ
เขาเป็นคนที่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกฉัน จนทำให้ฉันเลือกที่จะถอยออกมา
เมย ใจเย็นก่อนนะ ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนผมอ่ะเขาเป็นหมอที่เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมอ่ะมาดูแลพ่อคุณเอง ผมจะให้เขาดูแลแบบสุดความสามารถเลย โอ้ไม่ต้องร้องไห้นะ มีผมอยู่นี่ทั้งคนนะ งั้น เดี๋ยวผมไปหาคุณลุงก่อนนะ
อย่างน้อย การที่ฉันเลือกที่จะถอยออกมา ทำให้ฉันได้เจอกับคนที่ดีกว่า
ครับ
อย่าพึ่งเมย ไม่ต้องจ่าย ผมจะซื้อในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท ถ้าแพงกว่านี้ ผมไม่ซื้อละ
ได้ครับได้ครับทั้งหมดร้อยหกสิบบาทครับ
คนที่คอยปกป้องฉัน ในยามที่ฉันโดนเอาเปรียบ คนที่คอยอยู่ข้างๆฉัน ในยามที่ฉันโดนรังแก
เดี๋ยว คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น คุณต้องขอโทษแฟนผมก่อน
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่ ฉันขอโทษอะไร
นี่คุณบอกว่าคุณไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับผมเห็นคุณอะ โยกเก้าอี้มาโดนแฟนผม แฟนผมเตือนหลายครั้งแล้วนะ คุณก็ยังทำอยู่ โตๆกันแล้วนะครับ ทำอะไรผิดไปก็ต้องหัดขอโทษ ถึงผมจะเป็นคนที่ไม่ทำ